ผมซื้อร้านไหนเพราะร้านนี้นะตอนสิเบิดแล้วเบิดร้านนี้ร้านสุดท้าย
จำได้ปะ
จำได้เราจอดรถซื้อนี้เข้ามา
อืมถามมันก็ได้ถามมัน
นี่ร้านร้านสุดท้าย
ทุกคนคะ
มันลำยีมันมันมันลำยีกว่ากันเข้ามา
ค่ะก็จะมาซื้อต้นมะขามเทศ มะขามเทศนะคะ มะขามแปร มะขามเทศ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปนะคะ ดอกแก้ว
สาวผมว่าเบิ่งต้นมะขามเทศ
นี่อันนี้กินส้ม
อันนี้ต้นอะไรเนี่ยอ๋อต้นกล้วยไม้เหรอ
ต้น
ต้นอะไร
ไม้มงคล
ขอยางเบิ่งก่อนได้บ่พี่ขอยางเบิ่งก่อนค่ะ
ไม้มงคล
อันนี้ไม้ประดับ
เขาเจ้าผสม ผสมปูนผสมปูนหงเป่าซื่อ หงเป่าสือมักซิดาหงเป่าสืออืมทองประเสริฐ อืม โอเค
ผู้ต่างซื้อขยันต่างซื้อ
อืม
ต้น
วันนั้นซื้อร้านนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ต้นอยู่ข้างหน้า
ต้นมะม่วงถ้าจะซื้ออะไอ้ขมิ้นแก้วขมิ้นอะที่เขาขายกันนะ ที่เฉาะขายกันอะ มันไม่เปรี้ยวนะ
อ๋อ
มันออกลูกเหมือนจะออกลูกแบบได้ทั้งปีนั่นแหละแต่ต้องดูแลดีๆนะ ไหนละต้นของมันอะ
อยู่ข้างหน้า
โอเค ต้นมะม่วง เจอยัง
ย่างไปอีก
เนี่ย เนี่ย
เออ นี่แหละลำนี่นี่แม่นเพราะพวกนั้นลำน้อย
อ๋อ มะขามเทศสีชมพู
ไอ้นี่นะมันจะไม่มีน้ำ
จัมโบ้
น้ำ น้ำแบบมืดเลย
อ๋อ อันนี้ตอนมาเนาะ
ต้น แม่นอันนี้เป็นตอนเนาะ
ราคาเท่าใดถามมานะ
นะมื้อนั้นแปดสิบ
ขามเทศ ฮะ
สิบอ่าจำมาคือละแปดสิบ
ถามมันบ้างอีกไปถาม
อันนี้ยังไงครับพี่
เจ็ดสิบกับแปดสิบค่ะมีของไทย
อ๋อครับ
อ๋อ
เพชรมนไทยเจ็ดสิบข้าวสีชมพูแปดสิบจ้า
อันจัมโบ้แม่นบ่ครับ
แมนค่ะ
อืมครับ
มันมันต่างกันยังไงนะ
ถ้าอ่า
ค่ะ
อันนี้มันจะเป็นนวดสีชมพูจ้ะ อันนี้ลูกใหญ่แต่ว่า อ่าบ่เป็นสีชมพูสีขาวธรรมดา
มันเป็นสีขาว
อ๋อ
แต่หน่วยเขาสิใหญ่ อันไหนแซ่บกว่ากันพี่
หน่วยใหญ่ อ่าถ้าหวานนี่จะเป็นตัวนี้หวาน หวานหวานกว่าตัวนี้จ้ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นมันออกมันมันหลายกว่าจ้ะตัวนี้จะเป็นหวาน
อ๋อมันสิออกมัน อ๋อครับ
จัมโบ้สีชมพู
ถ้าลูกใหญ่นี่จะตัวนี้จะลูกใหญ่กว่าอันนี้ก็ลูกใหญ่อยู่จ้ะแต่ว่าบ่บ่สวยเพชรเมืองไทย
ครับ บ่สู้นั่นอ๋อ แต่เอาหวานแม่นบ่ มันสิหวาน
เนี่ย
เป็นสีชมพู
เอ่อ
แข็งแรงเป็นสีชมพูเลยค่ะ
อ๋อครับ ครับ เลือกเอา
แปดสิบกับไอ้นั่นใช่ไหม
แปดสิบกับเจ็ดสิบ มีสองไซซ์ครับ
ค่ะแปดสิบกับเจ็ดสิบมีมีสองราคา
เอาเอาต้นหนึ่งแล้วกันไออะไรนะกิ่งมันใหญ่กับกิ่งไม่ใหญ่มันต่างกันยังไงล่ะ มัน
อ่าลูกค้าผู้บางคนเพิ่นก็มักกิ่งใหญ่อะค่ะว่าถามว่าแตกเร็วกิ่งเล็กกิ่งเล็กเนี่ยจะแตกเร็วกว่าจ้ะ
เออเนาะ
กิ่งเล็กเขาจะแตกเร็วกว่า
เนาะ
ถ้ากิ่งใหญ่เขาสิบ่แตก
มันสิแก่มันสิแก่
แตกไวทอ
อืมมันแก่แล้วเนาะ
ไปแล้วอะ อืม
เอากิ่งเล็กกิ่งหนึ่งก็แล้วกัน
จริงอีกเดี๋ยวเป็นจริง
กิ่งเล็กกิ่งหนึ่ง
อันนี้จะแตกถ้าถ้ากิ่งเล็กก็จะเขาจะแตกเร็วพี่เอาเอาเอาสีพูนมาค่ะ
อืมสีชมพูนั่นแหละเออ
โอ้ยระวังหนาม
สีชมพูมันมีหนามไหมจริงๆนะ
อันนี้ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหมันเลยหนามเยอะจ้ะ
ไม่ใช่อันเนี้ยมันมีหนามไหม
อันนี้มีค่ะ
อ๋อมันก็มีอยู่ใช่ไหม
มีค่ะ มี
มันสมบูรณ์ไหมดูสิต้นไหนสมบูรณ์กลัวมันจะตายสิ
บ่ค่ะบ่ตายบวกมูนี่หักแข็งแรงดีแล้วค่ะ เพราะว่าเขารากเดินดี
รากเดินดีใช่ไหมแข็งแรงใช่ไหมอืมเหรอ
แข็งแรง ถ้ากิ่งเล็กเนี่ยเขาจะเขาจะแตกไวกว่า
เหรออันนี้ล่ะตัวนี้ตัวนี้มันมีกิ่ง กิ่งเยอะอยู่
นี่ใช่ไหมคะ
ตัวเออตัวนี้
ตัวนี้
มันมีกิ่ง กิ่งยอดกิ่งอะ
วางเกิด
อันไหนดี
มันหันมันมันห่อนค่ะกะค่ะพี่ วันนี้มันเริ่มเริ่มเริ่มจะทุกไม้ทุกอย่างเริ่มแตกใบอ่อนแล้วจ้ะเพราะว่ามันหันมันมันทนแรงบ่ไหวอยากจะ
อืมเหรอ
drop จักหน่อย
เอาอย่างละต้นก็ได้
จ้ะ
เอาอันนั้นต้นหนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตัวนี้สวย
ต้นไหนดีระหว่างนี้เอามาเนี่ย
ตัวนี้ก็สวยจ้ะตัวนี้ก็กิ่งใหญ่ดี
เออ เหรอใช่ไหมอืมกลัวมันตายไหมล่ะอะสวยแล้วมั้งเนาะอืมต้นนี้แหละ
ตัวนี้นะ
อืม
จ้ะแล้วก็เอาสี
สิเอาสิ
เอาเพชรนนไทยด้วย
ค่ะ
หาต้นยังค่ะ
ซื้อสองต้นลดให้หน่อยได้ไหม
อ่าเดี๋ยวคิดต้นเจ็ดสิบเท่ากันเลยค่ะ เดี๋ยวคิดคิดให้ต้นเจ็ดสิบเท่ากัน
อืม
หาไม้อะไรคะ พี่โอนให้
อืม อันไหนดีใช่ไหม
แต่สีชมพูกำลังแตกใบ
เออ เอาอันนี้แหละ เวลาปลูกเอายังไง เอาเอาถุงออกเหรอ
เอาถุงออกค่ะเอาถุงออกแล้วก็ปลูกธรรมดาเลยค่ะ ปลูกง่ายค่ะขามเทศเนี่ยปลูกง่าย
เนาะ
ฮะ
ค่ะ
สนไร่ยุงของเราไม่มี
ซื้อสองอันนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ของเราหมด
เขาลดให้เหลือต้นละเจ็ดสิบบาท
มีแต่เหลือแต่สน
นะคะ พันสองพันนี่แหละ มะขามเทศ แม่ค้าบอกเมื่อกี้พันธุ์จัมโบ้สีชมพู กับพันธุ์เพชรโนนไทยนะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ มะขามเทศค่ะ เดี๋ยวจะไปปลูกค่ะ。